ครับคลิปนี้ทีมงาน POSPOS จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งใบเสร็จนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งาน POSPOS เนี่ยผ่านเว็บเป็นหลักนะครับแล้วก็ผ่าน iOS นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad นะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับการปรับแต่งใบเสร็จเนี่ยปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวคุณลูกค้ามาดูกันนะครับอันดับแรกเนี่ยไปที่เมนูตั้งค่านะครับจากฝั่งของหลังร้านนะครับแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับใบเสร็จแล้วก็คิวนะครับมาใบเสร็จแล้วก็คิวเนี่ยคุณลูกค้าสังเกตเห็นแท็บสองแท็บนี้ใช่ไหมครับก็คือขนาดตัวอักษรนะครับไว้ใช้สำหรับปรับขนาดตัวอักษรบนใบเสร็จนะครับซึ่งขนาดตัวอักษรบนใบเสร็จเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนหัวใบเสร็จนะครับบริเวณนี้นะครับส่วนชื่อสินค้านะครับที่จะไว้ใช้แสดงรายการสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็อีกสองส่วนนะครับก็คือผลรวมราคานะครับบริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนท้ายนะครับพวกสถานะใบเสร็จนะครับหรือวันที่อ้างอิงของใบเสร็จนะครับ คุณลูกค้าสามารถปรับ เลื่อนลบ บวกเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับว่าคุณลูกค้าต้องการจะให้ขนาดตัวอักษรเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับสำหรับใบเสร็จนะครับหรือถ้าปรับแล้วเนี่ยไม่ถูกใจนะครับก็ให้มากดตรงนี้เพื่อเป็นการ refresh ค่าเริ่มต้นได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับขนาดตัวอักษรนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นขนาดมาตรฐานไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการปรับแต่งข้อความบนใบเสร็จนะครับก็ให้คุณลูกค้ากดมาที่แถบข้อความตรงนี้นะครับ อ่ะแถบข้อความตรงนี้เนี่ยทำเอาไว้ทำอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยจะไว้ใช้สำหรับในกรณีที่ว่า ร้านของคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนคำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นของระบบก่อนนะครับ อ่ะค่าเริ่มต้นของระบบเนี่ยอ่าใบเสร็จเนี่ยจะแสดงลักษณะนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนแปลงนะครับคำเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคิวนะครับสาขาอ่าดูดูจากตรงนี้ประกอบกันได้เลยนะครับสองฝั่งนะครับสำนักงานใหญ่ พวกนี้นะครับ ให้คุณลูกค้ากดไปที่คำว่าแก้ไขนะครับแล้วคุณลูกค้าก็ สังเกตดูได้เลยนะครับว่าจุดไหนในใบเสร็จเนี่ยที่เราสามารถแก้ไขได้บ้างมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขข้างหน้าสีแดงๆไว้ลักษณะนี้นะครับสมมุติว่าคุณลูกค้าต้องการจะแก้ไขคำว่าสุทธิเนี่ย เป็นจำนวนรวมหรืออื่นๆนะครับวิธีการนะครับก็ มาที่แถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แก้ไขได้เลยอ่ะผมยกตัวอย่างว่าจากสุทธิเนี่ยจะเป็น รวมทั้งหมด อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วผมก็กดบันทึก ตัวด้านด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็น preview ใบเสร็จของเราตอนที่เราตั้งค่าเลยนะครับอ่ะก็ดูประกอบลักษณะนี้ได้เลยนะครับส่วนทีนี้เนี่ย ผมจะ preview ใบเสร็จให้ดูนะครับว่าการตั้งค่าที่เราปรับไปเนี่ยมีการปรับให้จริงหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะเพิ่มขนาดตัวอักษรให้ เห็นชัดๆด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ วิธีดู preview นะครับ ก็ไปที่เมนูเอกสารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดเลือกใบเสร็จสักหนึ่งใบที่เราได้มีการขายไปนะครับ แล้วก็กดพิมพ์มาเป็นในลักษณะของ ตัวอย่างใบเสร็จนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าขนาดตัวอักษรเนี่ยที่ผมเลือกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว ส่วนรายการสินค้านะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนของท้ายใบเสร็จนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราปรับจริงๆนะครับ รวมถึงการตั้งค่าใบเสร็จที่เป็นในลักษณะเปลี่ยน รูปแบบของคำที่จะแสดงผลในใบเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการตั้งค่าใบเสร็จ สวัสดีครับ